เอาเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม อ่ะวันนี้ตาเบนก็มีเมนูครับผมนะ ผัดคะน้าหมูสับครับผม
Okay.
นะ วันนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับผมนะผัดเสร็จเมื่อกี้ครับผมนะ พาพี่น้องมาทานเลยครับผมนะ มาครับทานข้าวกับตาเบนครับผมนะ ผัดคะน้าหมูสับครับอ่ะทานเลยครับผม ครับก็สวยแล้วครับผม จัดเลยครับ
Wow.
เอาเลย อร่อยมากคุณผู้ชม นะ นะครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแต่เป็นนะครับผม แซ่บๆครับพี่น้อง คะน้ากรอบๆเลยครับนะ คะน้ากรอบๆเลย ครับน้ำแกงก็ราดข้าวเลยครับผมนะ แซ่บๆครับพี่น้อง ได้อะไรทานก็เม้นมาบอกกันได้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ครับ คะน้าผัดหมูสับครับผมนะ ต้องลาไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ตาเบนนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม นี่
ไปไป
ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ